ความน่าสนใจของต่างประเทศที่มาลงทุนในที่สุด Financial Hub ซึ่งมันอยู่ในรูปหลายรูปแบบมันก็จะค่อยๆทยอยเกิดขึ้น ก็อยากจะเล่าสู่กันฟังนะครับ ว่าเราอยากให้มันเกิด แม้กระทั่งเมื่อเมื่อครู่เนี่ยโลจิสติกเอ่ย trading เอ่ยมันจะเกิดไม่ได้ถ้ามันไม่มีจุดเริ่มต้นนับหนึ่งอันนี้รัฐบาลก็เลยพูดนะครับ ผมเองก็ไม่กล้าเรียกว่าเป็น Financial Hub เต็มตัว แต่เฟสที่หนึ่งอยากจะทำอย่างนี้ครับ ก็คืออยากจะชักชวนสถาบันการเงินจากต่างประเทศ ย้ายฐานมาปฏิบัติการที่ประเทศไทย เราฟังอย่างนี้เรื่องใหญ่นะครับ ต้องมีปัญหามองทางการประเทศไทยอยู่แถวนี้เปล่า ผมจะต้องโปรเยอะแยะเลยนะครับที่ใช้กับตัวผมก็ต้องมองไปทั่วนะครับ อันนี้ผมก็เลยมาคิดว่าเฟสที่หนึ่งก็คือว่าเราพายเอาได้ครับ ประเทศไทยมันเหมาะเขาอยากมาทั้งนั้นนะครับ ดังนั้นเราจะจะให้เขาทำเฉพาะธุรกิจที่เป็น non resident ก่อน แล้วก็ที่สองไม่รับลูกค้าไทยเฟสที่หนึ่ง เมื่อคุณทำอย่างนั้นคุณจะใช้กฎหมายที่ไหนก็แล้วแต่คุณก็ทำได้เลย แต่มาออฟฟิศอยู่ที่ไทย แล้วก็บวกทั้งเป็น Regional Headquarter Office ด้วย อันนี้สิ่งที่ตามมาได้ ถ้ากับฝึกทักษะ up skill re skill เด็กที่จบใหม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เรียนจากโรงเรียนอินเตอร์ ได้มีงานทำได้มีการฝึกนับหนึ่ง ได้เห็นคุ้นเคยกับสิ่งที่เขาทำนอกประเทศก่อน ก่อนที่จะย้ายเข้ามาเป็นเป็นเป็นตลาดภายในประเทศได้ ซึ่งเป็นเฟสต่อมานะครับ แน่นอนครับในกฎหมายอันนี้เราก็จะทำให้เขาง่ายขึ้นนะครับ ก็เป็นคล้ายๆกับก็เรียก one stop authority แต่ไม่ใช่ว่าคนเดียวไม่ว่าก็ดึง expertise ทั้งหมดมาอยู่ที่เดียวกันนะครับ แล้วอนุมัติที่เดียวกัน ครับ ก็เป็น super license ในทำนองนั้นนะครับ เร่งให้มันเร็วขึ้น ผมก็ถามว่ามีบริษัทต่างชาติมา list ที่เมืองไทยเยอะไหม อาจจะมี dual listing บ้าง แต่ถ้าถามว่า ไม่เคย list ที่ไหนมา list เลยเนี่ยไม่มี นะผมก็อยากจะเห็นตัวเนี้ยมันเกิดได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาจริงๆแล้วมันก็มีกติกาแน่นอนนะเราก่อนจะเอาใครมา list ได้คนไทยเราก็เช็คแล้วเช็คอีก ก็อยากจะให้ขอดูกระบวนการพวกนี้นะครับ ให้เข้ามามา list ที่เราบ้างถ้าหากว่า ได้นะครับ และแม้กระทั่งจะชวนคนไทยที่เคยไป list ที่อื่นให้กลับมา list ที่เรานะครับ เพราะฉะนั้นผลที่ตามมาเนี่ยครับ wealth private wealth เนี่ยมันควรจะเกิดในเมืองไทย เราควรจะได้อานิสงส์ส่วนนี้นะแทนที่จะไปไปไปมานอกประเทศเพราะทั้งหมดนี้เพื่อจะให้คนข้างนอกมองเห็นเมื่อเราทำกันไปนโยบายชัดเจน นะครับ ความเชื่อมั่นก็จะค่อยๆมา เมื่อความค่อยๆเชื่อมั่นก็ค่อยๆมาทิศทางชัดเจนนะครับ เราก็จะพูดได้อย่างเต็มปากครับเพราะนั้นก็แปลว่าครับวันนี้รัฐบาลนะครับกับท่านที่นั่งอยู่ในห้องนี้และกลตผู้มือกำกับเราจะทำงานร่วมกันครับ ด้วยความหวังว่าประเทศไทยเนี่ยจะอยู่ใน บริบทของความยั่งยืนครับ